บิ๊กแดงลั่นกองทัพโปร่งใสไม่ต้องปฏิรูปสั่งใครแฉผมจับย้ำเรามีศาลทหารตัดสินกันเองได้ล่าสุดนักข่าวได้สอบถามพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ถึงเรื่องความจำเป็นที่จะต้องมีการปฏิรูปเพื่อแก้ปัญหาทุจริตภายในค่ายทหารหรือไม่ซึ่งพลเอกอภิรัชต์กล่าวว่าไม่มีความจำเป็นต้องมีการสังคายนาหรือปฏิรูปกองทัพเพราะเรามีวินัยทหารมีกฎระเบียบอยู่แล้วมีผู้บังคับบัญชาแบ่งหน้าที่กันอยู่แล้วทุกคนที่เข้ามาเป็นทหารต้องเข้าใจระบบนี้ดังนั้นการลงโทษหรือความยุติธรรมก็ต้องเด็ดขาดเรื่องทุจริตเป็นเพียงสิ่งที่มองมาจากสังคมภายนอกซึ่งคิดกันไปเองยืนยันว่าได้แก้ปัญหานี้มามากแล้วนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าแต่มีนายสิบที่แฉเรื่องนี้บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมและถูกคุกคามพลเอกอภิรัชต์กล่าวว่าเรื่องความเป็นธรรมและไม่เป็นธรรมก็ขึ้นอยู่กับผลการสอบสวนภายในการที่บอกว่าจะเชื่อมั่นหรือไม่เชื่อมั่นนั้นหลายอย่างต้องมีการตรวจสอบตลอดเวลาว่าที่ร้องเรียนมาเป็นจริงหรือเปล่าความยุติธรรมมีอยู่ในกองทัพเสมอแต่ไม่ได้เล่าไม่ได้อยากอวดหรือเล่าว่าได้ทำอะไรไปบ้างดังนั้นคนเราจะพูดเช่นนั้นได้ก็ต้องมองตัวเราเองด้วยว่าเป็นอย่างไรมีความประพฤติและนิสัยอย่างไรคนเรามักจะไม่พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ดีออกมาให้คนอื่นรู้เป็นธรรมชาติของมนุษย์